สวัสดีครับคุณผู้ชมมิดัก เอฟ ซี ของทิดโยหรือหนานโยนะครับ ก็วันนี้สำหรับนี่ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเนาะ ยามเช้าบรรยากาศที่ดีมาก นะครับ ก็ได้เดินออกมาดู สวนข้างบ้านนะครับเนาะ ไม่เลี่ยงแล้วเราจะเดินทางไป นะครับ ไปทำการดายหญ้าที่รับจ้าง ลูกพี่ไว้นะครับเนาะ ค่อยๆทำไปนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาเดินลัด บ้านไปนะครับเนาะ เดินมา นี่ครับงวดแล้วที่มาเผานะครับเนาะ ดับไม่ทันนะครับน้องไฟ น้ำผมไม่ทันตรงนี้มันหนามาก มันลวกต้นมะขามไปครึ่งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นใหม่ เพราะว่า ไม่เลี้ยงไม่ค่อยได้อยู่ด้วยนะครับเนาะ นี่ ยังเสียดายนะครับเนาะไม้เก่ากองหนึ่ง นะครับ ไป ก็มาเดินกันไปครับนี่เดินลัดสวนแม่ ป้าไปนะครับเนาะ พี่สาวแม่ ไอ้เจอใครเนี่ย มาเล่นกันหน่อยได้เร็วมาเร็ว เฮ้ยนั่งลงนั่งลงสวยๆครับ นั่งลงดีๆครับ นั่งลง เร็วๆนั่งดีๆเร็วๆเดี๋ยว นั่งดีๆมาดีสวยดิ นั่งดี นั่ง นั่ง ไม่นั่งดีๆ เลอะไหมเนี่ย ขี้เล่นครับขี้เล่นขี้เล่นนะ อยากนั่งลงเลย ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะฮะ ไง สวัสดีครับคุณผู้ชมเหรอ สวัสดีครับเหรอสวัสดีครับเหรอเขาสวัสดีครับนะครับนั่งลงนั่งเฉยดิเร็ว นั่งดิดิ นั่งลง นั่ง นั่งเฉยๆดิเร็ว ครับ ก็หลังจากเล่นกับเจ้าลีโอนิดหน่อยพอเป็นกระแสนะครับ นี่ครับ สวนเกษตรพอเพียงของแม่ป้านะครับเนาะ พี่สาวแม่นะครับเนี่ย โอ้ฟักงามพี่น้อง มีหลายแก่นพี่น้องเนาะฟัก ดอกฟักทองสวยงามมากดอกฟักพี่น้อง ต้นงอนไก่นะครับนี่นะครับวิถีชีวิตชนบทของบ้านๆเราเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ก็ปลูก อย่างทุกอย่างเลยครับ ที่ว่ากินได้เนาะ ป่ะเราก็จะเดินต่อนะครับพี่น้อง โอ้เลือกไปเห็นขนุนแม่ป้ากำลังออกลูกแต่ถ้าออกลูกไปป้าอย่างนี้ไม่ได้กินนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันก็หล่นนะพี่น้อง นี่ ถ้าออกข้างต้นนี่ได้กินอยู่ ป่ะเราก็จะข้าม แม่น้ำพี่น้อง นี่นะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเราหากินง่ายๆนะครับพี่น้องเดินเลาะข้างๆคลองร่องเมืองก็ได้กินนะพี่น้อง มีต้นมีผัก มีบอนนะครับเนาะ มีผักน้ำพี่น้องเนี่ยเนี่ยผักน้ำเห็นไหม แหวกแหวกก็หายอดได้กินนะพี่น้องเนาะ ไปไปกันต่อครับ อู้เห็นไหมครับ ที่วัดก็มีงานเนาะ อุ้ยบรรยากาศบ้านเรือนไทยทรงสวยงามพี่น้อง นี่ครับ นี่นาของป้าผมเนี่ย ไปถึงนู่นสิบกว่าไร่นะครับ ก็ ปั่นแล้วครับเนาะ จะทำต่อแล้ว มีหน่วยนำทางเลยนะ ไปเร็วเร็ว ไปบ้านเลย <laughs> ครับเสียงก็มีที่วัดมีงานนะครับน้อง บวชพระใหม่พระหลานกัน ก็ไม่ได้ไปเลยพี่น้อง ญาติละอาไปแล้ว อายครับพี่น้องอู้มะเดื่อกำลังสุกสวยงามพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้แม่น้ำนะพี่น้องเอ้ยเอาไปตกปลาพี่น้อง เกี่ยวเบ็ด โยนโยนโยนลงขวดนะพี่น้องนะ จะได้ปลากินพี่น้องพี่น้อง โอ้ เดือมเดือมเดือมเดือ เดือสุกพี่น้องโอ้สวยงามมาก ลูกเขาใหญ่มากเลยพี่น้อง เดี๋ยวขากลับก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะเก็บ สวยงามเลยพี่น้อง ได้แล้วแล้วผมก็มาถึงหน้างานนะครับเนาะ หลังจากเมื่อที่แล้วก็ถักๆไปหน่อยนะครับเนาะ เขาไปก่อนนะครับ ก็ถึงแล้ว คลิปนี้ก็แทบจะยาวไปหน่อยนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ เเราก็มาถึงแล้วพี่น้อง ก็ว่าจะต่อไปอีกหน่อยนึงพี่น้องเนาะมันหนาด้วย รกอุกมากเลยนะพี่น้องนะ นี่ก็มาชมบรรยากาศรีวิวท้องไร่ท้องนาก่อนนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ พี่เราก็จะสุดไปสุดนู้นนู่นเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เราจะทำการเพี้ยวนะครับผมจะพาเดินชมก่อนนะ ใช้เวลากี่วันนะครับเนาะ ต้นหญ้าสูงมากนะครับ ที่ต่ำๆนี่นะสูงเลยหัวผมอีกเลยต้นไม้นี่ เห็นไหมครับ นานเลยลูกพี่ไม่ได้อยู่นานนะครับเนาะ แกไปรักษาตัวอยู่กรุงเทพนะครับ ลูกพี่ก็เป็นโรคหัวใจนะครับต้องทำบำรุงหัวใจนี่นี่ ผมนะครับ ก็จะทำไปกระสุดต้นน้ำฉาต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ ก็ค่อยๆไปครับเครื่องตัดหญ้ากำลังรอซ่อมอยู่นะครับ ของลูกพี่ก็รอซ่อมอยู่นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้มาถึง ตัดมาถึงตรงนี้ นะครับเนาะ ข้างในนี่ก็เป็นเขตบ้านลูกพี่ นี่ครับ บ้านเรานะชีวิตวิถีชาวบ้านนะครับเนาะ ชนบทพี่น้อง ก็ชีวิตทำไร่ทำนา หารับจ้างหาเก็บผักบุ้งเก็บอะไรกินตามร่องเมืองไป นะครับเนาะ
ครับความถวายกุศลนะครับตั้งอกตั้งใจ
ครับ
ไปกันครับ
ก็ยาวไหมครับคุณผู้ชม
กล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยาวนะ สัก เกือบร้อยเมตรได้นะพี่น้องเนาะ อ่ะก็ค่อยๆไปนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มาเจอต้นอันนี้พี่น้องเขาเรียกต้นอะไรพี่น้อง
ฐานะตุ
น่าจะมีสรรพคุณทางยานะ
ยังพันเต
เพราะว่าเป็นเถาวัลย์ไม้ชนิดที่ว่า
อุโบส
มีดอก
ธาคาลัง
โอ้แล้วเถาเขาเยอะมากนะ <laughs> ผมจะเจอที่ขึ้นกอไผ่สองปัญหาตรงนี้เจอตรงนี้หนึ่งละ
สุทิสัสสะ
แต่ดอกเขาหอมมากนะครับคุณผู้ชม
สังคัสสะ
นี่ครับ
อาคัสสา
หอมหอมครับ
มาคะคัสสะ
เนาะ
อุโบสถาทินี
หอมมากเลย อุ้ยฝูงนก
สังฆกัมมานิ
ไม่เห็นนะพี่น้อง
สัตต
ว้าว
วา สันนิตา ปัฏฐายะ
ไปเราก็ไปทำงานดีกว่านะครับ
สาหะเม
ลูกน้องมายืนรอลูกพี่ทำงานนู้นเห็นไหมเนี่ย
เอนะ
มาละยืนเชียร์นะครับ
ทุโนพันเต ขอมอบ
ครับ เราก็มาทำงานกันต่อนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
ลงอุโบสถหลังนี้
ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีวัดมีงานฝังลูกนิมิตนะครับ
พร้อมกับของบริวาร
เมื่อคืนก็สวดปัญญาแต่นี้กำลังถวายพระใหม่นะครับ
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ก็จะมีเสียงดังรบกวนมากนะครับมาครับ
เพื่อประโยชน์ เป็นสถานที่ประชุม กระทำสังฆกรรมทั้งหลาย มีอุโบสถกรรม เป็นต้น สำหรับพระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในพุทธสี ทั้งที่มาแล้ว